สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง NiNick ล็อกเชสเตอร์ ที เอช นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำมังงะสั้นๆนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะอาจจะมาแปลกหน่อยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องที่มันยังไม่มีประกาศ แอล ซี ในไทยนะครับแต่ว่ามีให้อ่านแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมใน Manga Plus นะครับผมซึ่งเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะโดยเรื่องนี้นั้นมีชื่อว่า Dandadan นั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้นั้นผมรู้จักมาจากคนหนึ่งนะครับผมนะซึ่งเขาแนะนำมานานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งจะมีโอกาสได้อ่านนะครับพออ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกว่ะก็เลยอยากจะทำวิดีโอแนะนำต่อนะครับผมนะเรียกได้ว่าเหมือนแบบเป็นปากต่อปากครับ Dandadan นั้นเนี่ยจะเป็นแนวแอคชั่นนะผมที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาตินะครับเอาเป็นว่าผมขออนุญาตเล่าเนื้อเรื่อง ให้ฟังแบบว่าคร่าวๆก่อนนะครับผมเปิดเรื่องมานะผมก็จะเริ่มด้วยฉากที่นางเอกเนี่ยโดนแฟนบอกเลิกนะครับซึ่งตัวนางเอกนั้นมีชื่อว่าอายาเซโมโมหลังจากที่เธอนั้นโดนบอกเลิกนะครับผมก็ได้ไปคุย กับเพื่อนๆของเธอนะครับแต่ว่าเพื่อนๆของเธอเนี่ยไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสเปคผู้ชายที่โมโมเขาชอบนะครับผมเลยทำให้ตัวโมโมเนี่ยเซ็งนะผมที่เพื่อนๆเนี่ยไม่เข้าใจเธอนะครับแล้วก็เดินแยกตัวออกมาจังหวะที่เธอนั้นเดินเศร้าอยู่คนเดียวนะครับผมเธอก็ได้เห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะครับผมกำลังลุมปากระดาษใส่เด็กเนิร์ดคนหนึ่งนะครับผมที่กำลังอ่านหนังสืออยู่โดยเด็กเนิร์ดคนนั้นมีชื่อว่าทาคาคุระเคนแต่ว่าในเรื่องเนี่ยโมโมจะชอบเรียกเขาว่าโอคารุนตัวโมโมเห็นแล้วรู้สึกไม่ชอบใจนะครับก็เลยเดินเข้าไปช่วยเด็กเนิร์ดคนนั้นเธอทำท่าทีสนใจเรื่องที่เด็กเนิร์ดคนนั้นกำลังอ่านอยู่แล้วก็พูดลอยๆใส่พวกผู้ชายกลุ่มนั้นพวกผู้ชายกลุ่มนั้นถึงกับเงียบกันไปเลยจากนั้นนะผมเธอก็เดินออกมาซึ่งตัวโอคารุนเนี่ยก็นึกว่าตัวโมโมเนี่ยจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะครับผมก็เลยเดินตามออกมานะผมแล้วก็พยายามชวนเธอคุยเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับต่างดาวนะครับแต่ว่าตัวโมโมจริงๆแล้วเนี่ยเธอนั้นไม่ได้ชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับตัวโมโมนั้นก็ได้บอกอีกนะครับว่าตัวเธอนั้นไม่ได้เชื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างดาวเลยนะครับผมแต่ว่าเธอนั้นเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีพอโอคารุนได้ยินนะครับผมก็หัวเราะออกมานะครับผมแล้วก็พูดออกมาว่าผีน่ะไม่มีจริงหรอกตรงจุดนี้นั่นแหละครับผมก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นถกเถียงกันนะครับว่าเรื่องไหนนั้นมีอยู่จริงทั้งคู่ก็เลยท้ากันนะครับผมให้ต่างฝ่ายเนี่ยต่างไปพิสูจน์สถานที่ต่างๆนะผมว่าเรื่องของใครเนี่ยเป็นเรื่องจริงโดยโมโมนะครับผมก็จะไปที่โรงพยาบาลร้างนะครับผมเพื่อที่จะพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวนะครับส่วนโอคารุนเนี่ยก็ไปที่อุโมงค์ใต้สะพานเพื่อที่จะพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องผีซึ่งทั้งคู่นั้นก็โทรคุยกันนะครับผมพร้อมกับสำรวจสถานที่ไปด้วยนะครับหลังจากสำรวจไปได้สักพักนะผมปรากฏว่าโอคารุนเนี่ยได้พบกับผียายแก่คนหนึ่งนะครับผมโดยความตกใจนะครับผมเขาก็เลยวิ่งหนีออกมานะครับผมเขานั้นแทบจะไม่เชื่อสายตาเลยครับว่าเขานั้นเจอกับผีจริงๆและตัวเขานั้นวิ่งออกมาจากอุโมงค์นะผมแล้วก็จับจักรยานปั่นหนีออกมานะครับผมแต่ปรากฏว่าหนีไม่พ้นนะครับผมเพราะว่าผีที่เขาเจออยู่เนี่ยก็คือผียายเทอร์โบซึ่งเป็นผีที่เรียกได้ว่าวิ่งเร็วแบบสุดๆตัดภาพมาที่ทางโมโม ซึ่งเธอนั้นได้พบกับมนุษย์ต่างดาวสามตัวนะครับ ตัวเธอนั้นพยายามวิ่งหนีออกมา แต่ปรากฏว่าหนีไม่พ้นนะครับผมโดนจับตัวก่อนและเธอนั้นก็ได้สลบลงไป พอเธอตื่นขึ้นมานะครับผม ปรากฏว่าตัวเธอนั้นอยู่บนยาน ยู เอฟ โอ แล้วนะครับ และก็กำลังจะโดนพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยทดลอง ทันใดนั้นเองโอคารุนก็ได้เข้ามาช่วยเธอนะครับ แต่ว่าสภาพร่างกายของโอคารุนนั้นโดนสาปโดยผียายเทอร์โบไปแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมเรื่องราวของผีสางและมนุษย์ต่างดาวในเรื่องนี้นะครับ ความรู้สึกของผมที่มีต่อเรื่องนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็งงนะครับว่ามันจะเอาเรื่องผีกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมารวมกันได้ยังไงนะครับ เพราะว่าผีกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแหล่งที่มาแหล่งกำเนิดเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับ แต่พออ่านไปได้หลายๆตอนเนี่ยก็แบบว่าเฮ้ยคนวาดเนี่ยเขาหาทางได้ว่ะหาทางให้มันมันอยู่รวมกันได้ว่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพล็อตเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใหม่เลยทีเดียวนะครับผมนะ เอาผีกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมายำรวมกันนะครับ และจุดต่อมานะผมที่ผมค่อนข้างชอบนะครับผมนั่นคือโมเมนต์ของสองตัวละครเอกนะครับผม อย่างโอคารุนและก็โมโมนะครับ ซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็จะมีโมเมนต์ต่างๆผมตามภาษาแบบพวกเด็กมัธยมครับผมแบบพวกรักกุ๊กกิ๊กนะผมนะ ซึ่งมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างแบบว่าหวานนิดๆนะผมเวลาอ่านเนี่ยก็ต้องมีแบบยิ้มหน่อยๆนึงอะครับ แต่เวลาจะฮาเนี่ยมันก็เอาสุดจริงๆนะผมสองคนนี้นะหน้าตาค่อนข้างทำออกมาได้กวนกวนส้นเท้าดีนะครับฉากฮานี่เรียกว่ามีค่อนข้างเยอะเลยครับผมสำหรับเรื่องนี้ แต่ก็จะมีดราม่านะผมมาเป็นช่วงๆนะครับผมแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ พวกฉากต่อสู้นะผมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสนุกนะผม แต่ช่วงหลังมาเนี่ยพวกฉากต่อสู้ก็เริ่มแบบเริ่มมีแบบ service เข้ามาปะปนเล็กน้อยนะครับแล้วพวกหน้ากากของตัวเอกเนี่ยเวลาแปลงร่างเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเท่เลยนะครับผม ถ้าใครที่ชอบแนวเรื่องแบบจูจูสึไคเซ็นอะไรพวกนี้ก็น่าจะสนุก enjoy ไปกับเรื่องนี้ได้นะครับ โดยในปัจจุบันเรื่องนี้นะครับผมก็ออกมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตอนนะครับผม สามารถอ่านได้ฟรีนะผมแบบถูกลิขสิทธิ์นะผมใน Manga Plus นะครับผมนะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับผมนะพูดครั้งที่สองแล้วนะครับ ส่วนแปลไทยแบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับผมในตอนนี้นะครับผม แต่อาจจะมีแบบพวกเพจแปลหรือว่าแฟนๆแปลเนี่ยมาตามอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะมีแล้วนะเรื่องนี้เนี่ย เอาไปว่าไปหากันเองนะครับ ส่วนแบบเล่มนะครับผมทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาแล้วหนึ่งเล่มนะครับผม เล่มที่สองเนี่ยก็กำลังจะออกเร็วๆนี้นะครับผม ถ้าหากเรื่องนี้เนี่ยมี แอล ซี ในไทยนะครับผม ผมคิดว่าไม่น่าพ้นสองเจ้าหลักๆนะผมนั่นคือสยามอินเตอร์กับเน็ตนะครับผม สองเจ้านี้แหละครับผมที่เป็นตัวเต็งนะผมมีโอกาสจะได้ แอล ซี เรื่องนี้ไปนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากมีเรื่องไหนที่ผมอ่านแล้วรู้สึกชอบเนี่ยก็อาจจะมาทำวิดีโอแนะนำแบบนี้อีกนะครับผม ครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม